อย่างที่บอกแหละค่ะว่าอ่ะพอเมษาสมมุตินะ อันนี้เอาแบบว่า เเลวร้ายที่สุดนะ <laughs> สมมติเมษาหกเจ็ดได้ใช้
ครับ
ระหว่างนี้ล่ะคะหลายหน่วยบอกว่าฉันต้องใช้เงินนะ เพราะมันมีเรื่องที่ต้องต่อเนื่องกันถ้าถ้าภาษาทางราชการก็คือมันเป็นเรื่องผูกพันอะเป็นงบผูกพันที่มันต้องใช้
ครับ ครับ
ถ้าขาดตอนไปจะทำยังไง
ครับ
นะเพราะปีงบปีหกเจ็ดมันยังใช้ไม่ได้ ก็ปรากฏว่าที่ผ่านมาเนี่ยสำนักงบประมาณก็บอกว่าอาจจะต้องเป็นลักษณะของการใช้จ่ายงบประมาณ
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปพลางก่อน
ครับครับ
แหมคำว่าไปพลางก่อนนี่เราได้ยินบ่อย
ครับ
ท่านคะเราจะใช้เรื่องนี้ยังไงมันมีความจำเป็นยังไงแล้วข้อจำกัดอันนี้แหละสำคัญ เพราะเอาจริงๆแล้วเราเหมือนเอาเงินเขาเรียกเอาเงินสำรอง
ครับ
เอาออกมาใช้จะบอกเอาเงินอนาคตก็ <laughs> จะบอกเป็นยังไงก็บอกไม่ถูกเหมือนกันใช่ไหมคะ
มีเงินอยู่แล้วครับ <laughs> ใช่
เนี่ยเราทำมันมันมีความจำเป็นต้องเอาตรงนี้มาใช้แล้วข้อจำกัดคืออะไรคะ
ครับ คืออย่างที่เรียน คุณยุ้ยนะครับว่าปีงบประมาณเราเริ่มวันที่หนึ่งตุลา
ค่ะ
ในเมื่อกฎหมายเรายังไม่
ไม่แล้วเสร็จ
ไม่มี
อืม
ไม่ใช้ไม่ได้ฮะ
อืมอืม
ก็ต้องตัวกฎหมายพรบ รัฐธรรมนูญปีหกสิบก็กำหนดไว้นะครับให้ใช้งบประมาณไปพลางก่อน
ค่ะ
ตัวพรบวิธีการงบประมาณซึ่งเป็นกฎหมายหลักด้านงบประมาณเนี่ยก็กำหนดไว้ ว่าให้ใช้งบประมาณไปพลางก่อน โดยกำหนดหลักเกณฑ์และเงื่อนไข ท่านนายกเป็นผู้อนุมัติ
ค่ะ
อันนี้ที่ผ่านมาเนี่ย หลังจากยุบสภาแล้วผมผมเชื่อว่ารัฐบาล ชุดเดิมนะครับครับท่านนายกประยุทธ์เนี่ยท่านก็คงเห็นแล้วว่าท่านก็ต้องเตรียมการให้รัฐบาลชุดใหม่เนี่ยดำเนินการไปได้โดยเรียบร้อยไม่มีปัญหาขลุกขลักในเรื่องงบประมาณ
ค่ะ
ท่านก็ให้ความเห็นชอบหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการใช้งบประมาณปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปพลางก่อน
อ๋อคือมีการอ่ะมีการวางแผนเอาไว้แล้วใช่ไหมคะ
ตั้งแต่ กลางเดือนพฤษภาฮะ
อ่า
หลังจากยุบสภาไปสักเดือนเนี่ย
ค่ะ
ยุบสภาแล้วผมก็เชื่อว่าท่านเตรียมเตรียมการแล้วครับ
ค่ะ
ในหลักเกณฑ์และเงื่อนไข การใช้งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปพลางก่อนเนี่ย หมายความว่าวันที่หนึ่งตุลาเนี่ย
ค่ะ
งบประมาณรายจ่ายหลายๆประเภทเนี่ยสามารถใช้จ่ายได้ตามปกติ
ค่ะ อืม
นะฮะยกเว้นจะไปทำเรื่องใหม่ๆอย่างเช่น
ค่ะอย่างอย่างเช่นอะไรบ้างคะที่ใช้ได้ปกติอ่ะ
ใช้ได้ปกติอย่างเช่นเงินเดือนนี้ฮะ
อ่ะอ่ะอันนี้ต้องปกตินะคะ
ข้าราชการเจ้าที่ภาครัฐไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับมีมีเงินครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ งบดำเนินการต่อเนื่อง ต่อเนื่องในที่นี้คือค่าใช้จ่ายประจำบางส่วนค่าน้ำค่าไฟ
อืม ค่ะ อ่ะอันนี้จำเป็น
นะครับ ค่าเช่ารถค่าเช่าอาคาร
อืม
ที่ไปทำสัญญาผูกพันไว้แล้ว
ค่ะ
ทั้งรายจ่ายประจำและรายจ่ายลงทุนเนี่ย
ค่ะ
คือหมายว่าผูกพันข้ามปีไปถึงปีหกเจ็ด
อืม
ทางผู้ที่เกี่ยวข้องก็จะไปตรวจสอบว่า ต้องใช้เงินเท่าไหร่อะไร ก็จะจัดเงินไปให้แต่นี้วิธีการที่จะจัดเงินเนี่ยเพื่อให้มีความเข้าใจตรงกันระหว่าง
อืม
ผู้ให้ความเห็นชอบคือสำนักงบประมาณ
ค่ะ
กับผู้อยากใช้เงินขอใช้เงินคือส่วนราชการเนี่ย
ค่ะ
ในหลักเกณฑ์และเงื่อนไขเนี่ยเขากำหนดไว้เลยว่าจะต้องทำแผนปฏิบัติงานและแผนการใช้จ่ายเงินเป็นรายเดือนนะครับ
โอ้โฮ
ในช่วงเวลาแปดเดือนเนี่ย
ค่ะ
ให้ชัดเจน
อืม
สำนักงบประมาณก็จะไปดูว่าอันนี้เก่าไหมอันนี้ใหม่หรือเปล่าใหม่ก็ไม่ได้
อืม อืม
เพราะว่าต้องให้เกียรติรัฐบาลชุดใหม่เข้าไปทำนะฮะก็ใช้ได้แต่เรื่องเก่าเรื่องผูกพัน
ค่ะ อา
นะเพราะฉะนั้นก็จะมีพูดง่ายคือคือมีสองส่วนนะครับ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงรายจ่ายประจำก็คือบุคลากรงบดำเนินการนะครับอาจจะมีเงินอุดหนุนต่างๆที่ให้ท้องถิ่นอะไรพวกนี้เราก็ให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เงิน ทุนหมุนเวียน
อืม
หรืออะไรพวกนี้นะครับก็ยังให้ตามปกติแต่ว่าก็จะดูความจำเป็นว่าจำเป็นต้องใช้แค่ไหน
อืม อืม
ส่วนที่สองนี่จะเป็นงบลงทุน
ค่ะ
นะฮะเนื่องเนื่องจากเงื่อนไขโดยรายละเอียดเนี่ยทางสำนักงบประมาณยังไม่ได้ประกาศ
ค่ะ
แต่ผมคาดว่า รายจ่ายลงทุนเนี่ยจะมี มีสองส่วนนะครับว่ารายจ่ายลงทุนที่ทำปีเดียว
อืม
กับรายจ่ายลงทุนที่ เป็นรายการผูกพัน
ค่ะ
นะฮะเอาที่ให้ได้ก็คือรายการ ผูกพัน
อา
ของรายจ่ายลงทุนเนี่ยว่าสำนักงบประมาณคงต้องไปตรวจว่ามีภาระเท่าไหร่จะใช้เท่าไหร่ขีดความสามารถที่จะดำเนินการเท่าไหร่ แล้วก็ให้ไปตามนั้น ทีนี้รายจ่ายส่วนที่ไม่ได้ผูกพันเนี่ย
อืมๆ
โครงการขนาดเล็กขนาดใหญ่ต่างๆงดที่จะเริ่ม
ชะลอไว้ก่อน
ชะลอไปเลยให้ไป
รอให้ใช้ให้ใช้เงินตัวนี้ได้ก่อน
รอรัฐบาล ใช่ครับรอรัฐบาล
นั้นถ้างบลงทุนอ่ะเราก็นึกถึงพวกโครงสร้างพื้นฐานต่างๆอ่ะนี่คืองบลงทุนหรือถ้าหรือถ้าเป็นหน่วยงานภาครัฐก็อาจจะเป็นงบพวกก่อสร้างอาคารนู่นนี่นั่นที่ต้องจะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าสมมุติอ่ะทำอยู่แล้ว แล้วมันแหมมันต้องใช้งบประมาณตัวใหม่นี้ ถ้าอันเนี้ยเป็นลักษณะของงบผูกพัน เพราะมันยังต้องสร้างต่อเนื่อง
ใช่ครับ
แล้วมันมีความจำเป็นอาคารนี้ต้องเสร็จ เพราะถ้าไม่มีอาจจะทำงานต่อไม่ได้
ครับ
หรือถนนถ้าไม่ทำพี่น้องจะสัญจรไม่ได้
ใช่ครับ
อันเนี้ย
จ่ายได้ครับ
ถือว่าเป็นความจำเป็นอย่างหนึ่งทำได้
ถือว่าทำสัญญาผูกพันไปแล้วได้ครับ
อ่า อันนี้ทำได้ แต่ถ้าสมมุติว่าวันเนี้ยเราบอกว่าแหมเห็นตรงนั้นทำเลดี อยากจะอยากจะทำถนนสัญจร เพื่อให้พี่น้องประชาชนเข้ามาถึงเราได้ง่าย ทำไม
รอ
อ๋อ รอก่อน
รอ ครับ
เพราะว่ายังไม่ได้
ครับ
อันนี้คือสองส่วนที่ทำได้และทำไม่ได้ในช่วงเวลานี้
ใช่ครับ ในช่วงเวลานี้ครับ
ใช่ไหมคะ นี่คือข้อข้อจำกัดที่มันเกิดขึ้น
ครับ
แต่ทีนี้ก็ต้องถามต่อแล้วค่ะว่า อ้าว ในเมื่อ งบปีหกเจ็ดมันยังไม่มา มันยังไม่เกิดขึ้น
ครับ
และไอ้ตรงที่ไปพลางก่อนของงบปีหกหกเนี่ยค่ะ เอาเงินตรงไหนมา มาอุดหนุน มาทำให้เขาทำงานต่อได้ใช่ค่ะ
ที่จะมาใช้ใช่ไหมครับใช่ คือคือระบบการคลังของบ้านเรานี้ขอเรียนคุณยุ้ยว่า
ค่ะ
ในพรบเงินคงคลังตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เนี่ยนะครับ
ค่ะ
กำหนดไว้เลยว่าบัญชีเงินคงคลังเนี่ยจะมีสองบัญชีคือบัญชีรับเงินกับบัญชีจ่ายเงิน
ค่ะ อืม
เพราะนั้นวันนี้เงินคงคลังที่อยู่ในคลังของเรานะฮะมีหลายแสนล้าน
อืม
พอใช้ครับ
ที่เป็นรายรายรับอืมค่ะ
แล้วก็รายได้ก็จะเข้ามาเข้ามาก็เข้าบัญชีที่สองเนี่ยบัญชีรับ
ค่ะ ค่ะ
เออบัญชีหนึ่งก่อนรับแล้วก็เอามาเข้าบัญชีสองจ่าย
ค่ะ อา
นะครับเพื่อไม่ให้สับสน
ค่ะ
นะครับก็ยังมีเงินอยู่ครับคือหมายความว่าพอวันที่หนึ่งตุลาปั๊บกระบวนการที่ทำรายละเอียดส่งมาให้สำนักงานสำนักงานพิจารณาแล้วก็สามารถจ่ายได้สำนักงานจะจัดสรรเงินไปให้
อืม อืม
แล้วพอพรบหกเจ็ดมีผลบังคับใช้แล้วมันก็จะมาหักกบลบหนี้กันอ้าวกรมนี้คุณใช้ไปแล้ว
อา
อ่ะปีหกเจ็ดคุณได้เท่านี้นะคุณต้องเอาที่ใช้ไปแล้วมาหักออก
เหมือนเหมือนขอยืมเงินเหรอคะ
เหมือนใช้ไปก่อน
ยืมยืมมาใช้ก่อน
<laughs> ใช้ก่อน
ยืมมาใช้ก่อน
ใช่ครับใช่
แล้วเดี๋ยวพองบตัวจริงมาช่วยเอามาคืนฉันหน่อย
เอามาหักกบลบหนี้กันครับ
เพราะมันเป็นเงินคงคลังที่เราต้องเก็บเอาไว้สำรอง
ใช่ครับ ครับ
ว่าอย่างนั้นเถอะใช่ไหมคะโอ้โหแต่คือเรามีกระบวนการตรงนี้ที่วางรองรับไปแล้ว
ครับ ครับ มีกระบวนการครับ
เพราะว่าเท่าที่คุยกับท่านสวก่อนเข้ารายการก็คือ จริง ๆ เรื่องนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น
มันเกิดมาสิบห้าครั้งแล้วครับใช้ไปพลางก่อนเนี่ยฮะ
เป็นยังไงบ้างคะเล่าเล่าเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
มันก็มีปกติส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเวลาเลือกตั้งใหม่เนี่ย
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยจะใช้ประมาณหกเดือน
อืม
มันมันซ้อนช่วงเวลาไง
ค่ะ
มามีรัฐบาลชุดใหม่ชุดนี้เนี่ยที่ต้องขยายเวลาไปถึงแปดเดือน
อืม
ถ้าที่ผมจำได้เนี่ยจะมีแปดเดือนสักครั้งหนึ่งหรือไงนะฮะ
อืม
ในสิบห้าครั้งเนี้ยแล้วนอกนั้นก็จะมีกึ่งหนึ่งเป็นหลัก
ค่ะ
นะครับเนื่องจากเลือกตั้งใหม่
อืม
มีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยมันติดขัดนิดนึงที่ที่การคำนวณเวลามันอาจจะคลาดเคลื่อนนิดนึงเนี่ยมันเลยไปสัปดาห์เดียว
ค่ะ อ๋ออันนั้น
ก็ต้องประกาศใช้งบประมาณไปพลางก่อนเพราะว่า
อ๋อ
เงินเดือนนี้มันมันหยุดไม่ได้นะครับถึงเวลาต้องจ่ายเพราะนั้นก็ใช้งบประมาณไปพลางก่อนหนึ่งในสี่
อาใช่ใช่ใช่ค่ะ อืม
ก็คือแต่ใช้เวลาจริงประมาณเดือนเดียว
อ่าแต่อันนั้นก็ถือว่าน้อยไม่ได้ไม่ได้กระทบมากค่ะ
ก็ก็ไม่ได้ลำบากลำบนอะไรนิดเดียวครับไม่ได้กระทบอะไรครับครับ
ค่ะแต่จำเป็นเพราะว่ามันเป็นผลเกี่ยวเนื่องกับงบรายจ่ายปกติก็คือพวกเงินเดือน
ครับ ครับค่าเช่า
เงินอุดหนุนต่างๆเงินดำเนินการต่างๆอ่ามันมันก็เลยจำเป็นที่ต้องมีการประกาศว่าต้องไปพลางก่อน
ครับครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แบบนี้นะคะ